โกตั๊ก
สวัสดีตอนเช้านะครับ
เอาอีกแล้ว
พบกับความเสียหายที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะ
มัวถ่ายแล้วมึงถ่าย
คุณมี
<laughs>
ลุงมีน้ำสวน
เปลี่ยนชื่อประวัติหมดประวัติตลาดหมด
ดูวิธีการ ขึ้นวัวของลุงคิด เขาจะวัวขึ้นยังไง
เกิดได้ตายได้ชีวิตคนนะไม่แน่นอนหรอก
ชีวิตไม่แน่นอนนะครับ
มันนอกน้ำแหละ ร้อนๆมันนอกน้ำ
ไอ้นกน้ำมันซื้อมามันพุงเออฉีดยา พุงเออมันหาไปได้แล้ว
ท้องอืด
น้ำมันออกไปกินฟางกินอะไร
เขาใช้แผงครับนี่
ตะวันหลอดไอ้โบ
เอาขึ้นเอาหนูขึ้นไปนู่นเลย
คนคล้องคอ
เอาลองแค่นั้นตำรวจ
เอ๊ะอะไรอะไรอะไร อะไรอะไร เอารถดึง
ไอ้กองนี่เลย
เอ๊ะมันนั่นดันเล็กนะ ที่หมกว่า
อ๋อจมูกเข้าไปนี่
เดี๋ยวไอ้ที่พึ่งนะ
เดี๋ยวเพิ่งนะเอารถถอยมาแล้วครับ
เฮ้ยสวยว่ะพวกเนี้ย
ชุดนั้นจะไปแม่สอดนะ แม่สอด
ไม่ทันแล้ว
เอาค่อยๆ
ไปไม่สอดกลับมาไม่ทันแล้ว
ถ่ายไม่ทัน
เอา
อ้าว
ทัน
ขึ้นแผงเหล็กแล้ว
กี่โมงอะ4 โมงถึงไหม
ไปแล้วรถนำหน้า รถดึงไปนะครับ เดี๋ยวเชือกขาดพี่โอระวัง
ไม่ขัดเลยไม่ขัด
นี่ดูวิธีการเขา
ไอ้เส้นไม่ขัดก็ ไปเลย
ตรงไป
อีก โอ้
พอ
ถอย
ถอยมา เรียบร้อยครับผม รถมูลนิธิมารับเรียบร้อยครับผม
ไอ้นี่โอ้ ฮะ นั่นนะ ฮะ หลอนฟัง
หลัง
ดูนี่
มืออาชีพเลย
นี่ ให้ดูวิธีการขึ้นวัวของเขานะครับ
ไม่ใช่มือสมัครเล่น
ในมือ
นี่มันก็อ้วนกันละ
กินน้ำมัน ปากออกแล้วหมู
ไม่อยากให้มีใครเกิดนะครับวัวตาย
เสียโป้ จะไอ้
เราก็ไม่รู้สาเหตุมัน
น้องจอต่อยได้ใครมาไหนเสียโป้อะ
<laughs>
ฮะ ดูแลต่อยได้คนเดียวอะเนาะ
ใครตายแค่
ไอ้อะไรวะเมียมันนะ
ใครอะ
เจ๊อะไรอะ
นะ
เมียเสียโป้เอง
อ๋อไม่ใช่พวก
แฟนเสียโป้เอง มันชอบอุ้ยสวยตรงนี้ว่าชนไก่หมอกนะ
อืม
เอาละ บอกว่าชนไก่หมอกนั่นน่ะ
ไม่รู้ว่าขึ้นไปไม่สอดกัน
นี่เนี่ยรัตนา
อืม
เดี๋ยวนี้น้อยขอรีบๆเนี่ยเก่ง
โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยครับผม เช้าๆกันเลยครับทำงานกัน
ถ้าใครติดต่อรับศพก็คอยทำนี่ว่างั้น
นี่แผงเหล็กเขาซื้อไว้ เขาทำไว้เพื่อขึ้นวัวโดยเฉพาะนะครับ แผงเหล็กแผงนี้
ขึ้นมาแล้วไม่ต่ำ500หรือ1,000 ตัว
<laughs> ขึ้นมาแล้วหลายตัว
อ่ะ 500
อืม